กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ และสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมนายเฉลาพวงมาลัย โฆษกกรรมาธิการการศึกษา ประธานอนุกรรมาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และประธานคณะทำงาน ขออนุญาตรายงานผลการพิจารณาศึกษา เรื่องกับปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อจัดตั้งสำนักงานบริหารการมัธยมศึกษา ดังต่อไปนี้ครับท่านประธาน วิธีการพิจารณาศึกษาข้อหนึ่ง การประชุมคณะทำงานจัดทำข้อมูลเชิงนโยบายเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อขับเคลื่อนภารกิจและจัดการศึกษา การมัธยมศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีการจัดประชุมเพื่อพิจารณาประเด็นการปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อจัดตั้งสำนักงานบริหารการมัธยมศึกษา ร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภาจำนวนหกครั้ง และได้มีการเชิญผู้แทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั่วประเทศ เข้าร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะทำงานจัดทำข้อมูลเชิงนโยบายเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อขับเคลื่อนภารกิจการจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนหนึ่งครั้ง และการประชุมครั้งที่หนึ่งวันที่สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อระดมข้อมูลและความคิดเห็นเกี่ยวกับหน่วยงานที่ควรเป็นเจ้าภาพหลักในการกำกับดูแลด้านการมัธยมศึกษาเป็นการเฉพาะ เพื่อให้การมัธยมศึกษาได้รับการพัฒนาอย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ข้อสอง การพิจารณาเอกสารที่เกี่ยวข้อง นโยบายที่เกี่ยวข้อง ข้อหนึ่ง ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยแปดสิบ ยุทธศาสตร์ที่สาม ด้านการพัฒนา และส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ ข้อสอง แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง พศสองพันห้าร้อยแปดสิบ ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมประเด็นอนุ สิบสอง การพัฒนาจัดการเรียนรู้เพื่อสมรรถนะ ข้อสาม การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ข้อสี่ แผนการพัฒนาศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง พศสองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเก้า ข้อ ห้า นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ หก แผนการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อ เจ็ด ประเด็นเงื่อนไขความจำเป็นการปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงาน หลักการและ ด้านการศึกษา ข้อ หนึ่ง เป้าหมายจัดการศึกษา ข้อ สอง สาระสำคัญ สี่เสาหลักของการศึกษา งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง แนวคิดด้านจิตวิทยาการเรียนรู้ และการพัฒนาผู้เรียน ข้อ สาม ผลการพิจารณาศึกษา คณะกรรมาธิการได้พิจารณาเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อจัดตั้งสำนักงานการมัธยมศึกษา โดยมอบหมายให้คณะทำงานจัดทำข้อเชิงนโยบายเกี่ยวกับการปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อขับเคลื่อนภารกิจการจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษา ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พิจารณาศึกษาโดยแบ่งออกเป็น ห้า บทดังนี้ บทที่หนึ่ง บทนำ บทที่สอง กฎหมาย นโยบาย หลักการ แนวคิดด้านการศึกษา และ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง บทที่สาม สถานการณ์และสภาพปัญหาปัจจุบัน บทที่สี่ สรุปผลการพิจารณาศึกษา และข้อเสนอแนะ บรรณานุกรมภาคผนวก คณะกรรมาธิการได้มีมติเห็นชอบ รายงานพิจารณาศึกษาเรื่อง การปรับปรุงโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อจัดตั้งสำนักงานบริหารการมัธยมศึกษา ซึ่งคณะทำงานได้ดำเนินการจัดทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น คณะกรรมาธิการจึงขอเสนอรายงานพิจารณาศึกษาดังกล่าว เพื่อให้วุฒิสภาได้โปรดพิจารณา หากวุฒิสภาให้ความเห็นชอบด้วยกับการพิจารณาศึกษา รวมทั้งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ ของคณะกรรมาธิการแล้ว ได้โปรดแจ้งไปยังรัฐบาล และคณะรัฐมนตรีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาดำเนินการตามเห็นสมควร เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนสืบไป โดยการนำเสนอในครั้งนี้ ผมขออนุญาตท่านประธานให้นายกฤษดาคำอาจ และนายเอกลักษณ์ทิมทอง ได้ร่วมพิจารณาชี้แจง ประกอบไปด้วย ที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ คณะทำงานนำเสนอรายงานต่อไป จึงกราบขอบคุณท่านประธานครับ